ตั้งลงโอเลตะเลตะลุตีตะละตะละเลลิสลกาลีเลย อืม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 ตะละเลสลุกตะลิสโลเล แล้วก็ลินาโรตีจันนะเซช แล้วก็ลินาโนนีจะ แล้วก็ลินาโนสจอตังโยไปก่อน แล้วก็ลินาสลตตีต กาลินาโนตีตุส อะไร เฮ้ย ไอโฟนไม่ของใคร คุณแม่ไอโฟนไม่ของใคร ไอโฟนไม่ของใคร
อืม
ห้องก็นี่ได้สองอันด้วย
ในช่วงหาลงอันนึงพอมีใช้ ช่วงการลงออนไลน์
กระลงได้สองอันเลย กระลงกระลง ไม่ได้ถูอะไร
อืม
ได้แค่ไปแกะดูให้เราพ่อดูก่อนได้ไหม ให้พ่อดูเป็นแบบนั้นนะ
อืม
พ่อดูไอโฟนไม่เป็นแบบนั้นนะ มันไปให้ดูไหม
ดูเนี่ยดูกลางๆนี่
เฮ้ยนี่ไอโฟนไม่ ใช่ไหมไอโฟนไม่เข้าใครอาบี
ก็อุมี่
แต่ของนี่มีสองอันแล้ววะ
อ่ะเรียกเรียกเลยเรียกเลยเดี๋ยวไม่ดู
ไม่ได้ไอโฟนไม่สองอันแล้ววะ
เดี๋ยว
ไอโฟนแกะน้ำได้ไหมนะ
กันกันไม่ได้
อ๋อ ไอจะสั่งของโซโด อาบี พ่อแกดูได้ไหม
เอาเรียกเรียกมาไหนมาไหนฮะนี่
อาบีพ่อแกดูได้ไหม
เนี่ยพี่กำลังแกะ
เออมันใช้แบตเตอรี่ยัง
อืม
เรียกเลยนะเรียกเรียกเลยอย่าได้ติดล้อนี่อยู่กันละ
อืม ที่เป็นของใครนะเก็บไว้
อุ้ย
หาเรียกเรียก
โทรศัพท์ไอ โฟนไหมอะ
ย่อ
ห้องใครนะ
โทรศัพท์ oppo ไม่ใช่
สับห้องใคร โทรศัพท์ห้องใครอะบี
ของผมนี่
อืม
ห้องมี่ใช่ไหม
ใช่
ห้องใครนั้นโทรศัพท์มี่
โอ้ประมาณนี้
ห้องมี่แบงเราดูกันนะ เย้
ฟิล์มกระจก
ปุ๊บ
คู่มือสามชิ้น
อืมนี่อะไรอะไรอะไร
มันต้องใส่อะไร ก็คนคนแรกทุบได้มาไหม
ทุกได้ทุกได้ อันนี้เป็นหูฟังนะหูฟัง Smalltalk อันนี้เป็น สายชาร์จอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์คุณสมมติ
อะแดปเตอร์หัวชาร์จ
อย่าเอามาเล่นนะไม่ใช่ถูกนะ
เอาดิ กดได้ไหม
อย่าเอามาเล่นนะ
โอ้ยอะแดปโทรศัพท์คอลเลตเตอร์ มีเข้าสู่อันนั้นมีสมุด อืม เราก็ไม่ดูนะ
อ่ามีฟิล์มติดมาด้วย
อืม สวยมาเลยนะ
ฟิล์มติดมาด้วย
ก็มีฟิล์มติ้งเหมือนกันนะ
oppo
อ่ะจิบอย่างเล่นอืม
สีแดง
โอเค
a3s อ่าดูดูดู
โอเค ขอดูแป๊บนึงได้ไหม โอ้โห นี่จังเลย ตอนนั้นกาลินัสลตาลสัน และกาลินอ
โอเค
อ๋อเข้าไปแบบนี้เอง
เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู
ไม่ไม่ไม่
เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง
ไม่
อืม ไม่ได้ใส่ที่บ้านหรอ
มือถือหนึ่งเครื่อง อะแดปเตอร์หัวชาร์จ สายชาร์จ Smalltalk
อืม ตัวส้มนี่มันเหมือนกันไหม
อ่ามันก็
สัมบิชี สับปะโลอะ ไม่ได้ฝุ่นมาส่งอันเดียว
โอเค
ไม่ได้ฝุ่นเลย ไม่ได้ฝุ่นมาส่งอันเดียว
อ่า ก็ตรงปกเนาะ oppo a3s
ไม่ได้ฝุ่นมาส่งอันเดียว
ครับผมได้ iPhone ไม่ใช่ไม่ใช่ iPhone ไม่ใช่ iPhone อ่าเป็นมือถือ ตัวนี้เป็น oppo oppo เกี่ยวกับตัวซับ เกี่ยวกับ อ่า รุ่น
โทรศัพท์นี่มัน
อาชื่ออุปกรณ์
โทรศัพท์ของใคร
อาชื่ออุปกรณ์อยู่ด้านบน อ่า เอ สาม เอส ก็
ใครบ้าง
สติกเกอร์ปิดบังอยู่นิดนึง โอเค Android แปดจุดหนึ่ง แรมสามกิก
เรื่องของ
พื้นที่
การลงไทยนี่
ตัวเครื่อง สามสิบสองกิก
เดี๋ยว
ก็ ใช้ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสามกิก
ของโทรศัพท์เราจะได้โทรหามี
โอเค นะ
อ๋อ
เครื่องไม่สั่งจาก Shopee อ่า อันนี้ก็ติดฟิล์มมาด้วย อ่า ติดฟิล์มมาเรียบร้อย ชิ้นแล้วก็มี อันนี้ ฟิล์มกระจก แถมฟิล์มกระจกมาแต่ว่าใช้ฟิล์มเดิมไปก่อน โอเค แล้วก็ อันนี้เป็น เคสไส้ ก็โอเคเนาะ โอเค แอปติดเครื่องมาให้ก็ Facebook โอเคครับ แกะกล่องให้ดูเนาะไม่มีการพูดอะไรก็เป็นการแกะ ดูเครื่องไม้นะครับจาก ร้าน จากที่สั่งจาก Shopee